สวัสดีครับ ฝากเบิ่งข้างหน้านำกันครับนั่นเปิดไฟแล้ว ว่าหันบ่ทันเปิดไฟได้ครับ เห็นสิบล้อสวนมา เบิ่งนำกันจักหน่อยครับ
สิบล้อก็เข้าร้านนี่พอดี
อืม บ่ฮู้ว่าเป็นผิดอิหยัง เบิ่งจักหน่อยเบิ่งจักหน่อย ทะเบียนรถชกชฮนฮูกหนึ่งหนึ่งศูนย์สองกรุงเทพ กำลังคุยกันอยู่ครับ ก็ดูการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่สักนิด บังแล้วเห็นเห็นแล้วบังบัง บัง จะมอบดอกกุหลาบให้กัน ก็ไม่รู้นะครับสำหรับตอนนี้บังแล้วเห็น เห็นกับบังครับ มีดอกกุหลาบให้กันบ่พี่น้อง
มันก็ย่างมาถามเราเดี๋ยวจอดเฮ็ดหยังเสีย อีหลีนั่นแหล้ว
มันยังมาถามด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ว่างไหนครับ
<laughs> ผมจะโบกรถให้ท่านข้ามไป
ฮะ
จะบอกเห็นท่านจอดจอดครับ
มามาคนเดียวสิครับ
อะไรครับ
มาคนเดียวมันบ่
ครับผม
ตามหลักต้องมาสองคนแม่นหรือ
อ่าคือคือมันบ่มีกฎหมายระเบียบว่าต้องออกตรวจสองคนบ่สองคนหรอกครับ
มันมีของมันล่ะครับ
ผมว่าอำนวยความสะดวกให้นั่นซื่อๆอันเราเราเราเห็นรถเขาก็เรียก
เดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยว ผู้บังคับการทางหลวงเขาว่างทันทีครับเขาว่าต้องออกมาต้องมีบัดดี้เป็นสองคน
อ่าคือคือ คืออันนั้นมันเป็นคำสั่งภายในเลยครับมันบ่แม่นระเบียบกฎหมาย นะครับเนาะ
นั่นแหละคือระเบียบมันแหละครับ สำหรับ
เดี๋ยวผมที่อันนั้นผมอยากเกิดอุบัติเหตุผมว่าไงครับ
อันนี้เขามีความผิดอย่างนะครับนี่ที่บวกเขาจอดนะครับ
อ่าคือคือผมเหมือนตรวจสอบน้ำหนักขึ้นครับ
ตรวจสอบน้ำหนักเขาได้ทุกได้ทุกอย่างมาเนี่ย
ครับผมครับผม อ่าเพิ่นถูกมันครับผม
ถูกมันเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็สรุปแล้วมันมันสรุปแล้วมันเกินบ่เกินครับ
นี่นะเพื่อน อ่าผมบ่เกินหรอกครับผมที่อ่าให้ขออนุญาตถ่ายรูปเพิ่นครับ
อ๋อได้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 ครับทำไปครับถ้าทำถูกก็ทำไปเลยครับบ่เป็นหยัง
เพื่อรายงานซื่อๆ แต่ว่าต้อง อ๋อครับครับผม
ก็เบิ้งเบิ้งการทำงานของเจ้าหน้าที่ซื้อแล้วครับ เนี่ยถ้ามันเห็นกล้องมันจะเป็นแบบนี้ตำรวจ <laughs> ก็ ขออนุญาตเดินทางต่อครับ สำหรับ ก็เบื้องแค่เป็นพื้นฐานเรื่อยๆหรอกครับ เห็นกล้องก็จะพูดดีหน่อยสำหรับเจ้าหน้าที่ ก็จะไป ไปแล้ว ตามลัก
เนี่ย ได้ยินแล้วหน้ารถ
อืม
<laughs> ได้ทั้งหน้า
ในทั้งหน้าไปแล้ว <laughs> อ้าวแค่นี้แหละครับพี่น้องเบิ่งน้ำกัน